สุ่มอย่างง่ายมาแล้ว นะครับผมสุ่มอย่างง่ายไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะครับภาษาไทยเสร็จแล้วเนาะเรียบร้อยนะครับภาษาไทยคณิตศาสตร์เสร็จหรือยังครับคณิตศาสตร์ เรียบร้อยนะครับผมวิทยาศาสตร์เสร็จหรือยังครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิทยาศาสตร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสังคมศึกษาเสร็จหรือยังครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสังคมศึกษาให้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วกัน นะครับเพราะตะกี้เป็นกลุ่มแรกไปแล้ว เราให้สิทธิ์ท่านกลุ่มสุดท้ายนะ ขอเชิญกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับขึ้นมานำเสนอได้เลยครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ เราได้ล็อกท่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทำเบรนยิมให้กับท่านอาจารย์แล้วก็น้องๆนักศึกษาเรียนเชิญนะครับ พอดีคุณครูมาจับมือผมเลยบอกอาจารย์ผมขอนำเสนอหน่อย เชิญเลยครับผม แล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญอาจารย์วิทยากรประจำกลุ่มเดี๋ยวเตรียมให้คอมเมนต์นะครับผมก็จะแรนดอมเหมือนกันนะครับสุ่มอย่างง่ายนะ เดินเจอใครถามคนนั้นนะครับผม อาจารย์วุฒิชาบอกขอก่อนค่ะอาจารย์ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น active หรือไม่ active ก็ดูที่รูปลักษณ์การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับใช้เทคนิคไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ ขอส่งมอบไมค์ให้กับท่านอาจารย์วิชานะครับ คอมเมนต์คนแรกนะครับ
สวัสดีครับผมนายธีรณัฐ ลัญจกรธีรติกุลนะครับมาจากโรงเรียนชนบทศึกษาครับตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับ ผมจะขยายหน้าจอแป๊บนึงครับ อ่าพอดีว่าที่ออกแบบหน่วยการเรียนรู้โรงเรียนชนบทศึกษาเนี่ยกลุ่มสาระภาษาไทยเราออกแบบโครงสร้างการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ตามสาระครับไม่ได้ออกแบบในลักษณะของ วรรณคดีเป็นฐานเพราะฉะนั้นโรงเรียนชนบทศึกษาก็เลยจะมี หน่วยการเรียนรู้ห้าหน่วยตามสาระของภาษาไทยเลยเริ่มจากการเขียนการ การอ่านการเขียนการฟังการพูด หลักการใช้ภาษาแล้วก็วรรณคดีวรรณกรรมครับส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่ผมเลือกมาตั้งแต่ที่อาจารย์ให้ทำก่อนหน้านี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ครับเกี่ยวกับการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารครับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ที่ท อ่า
ชีวิตตลอดเวลาเลย
ที่ออกแบบไปก็คือ
ไม่เป็นอย่าง
ชื่อว่าพัฒนาการใช้ภาษาก้าวหน้านวัตกรรม
เลย แบกไม่ไหว
แล้วเรื่องที่หนึ่ง
ที่แบก
ที่ จะทำออกแบบเป็นการต่อยอดความรู้จากครั้งที่แล้วเกี่ยวกับ Metaverse นะครับเกี่ยวกับห้องเรียนเสมือนจริงก็เลยเอาชื่อเรื่องว่าห้องแห่งความหมาย
อยู่ตำรวจ
นะครับมาตรฐานตัวชี้วัดเหล่านี้แล้วก็สาระการเรียนรู้เนื่องจากว่าของระดับชั้นม สี่ ถึงม หก เนี่ย
นั่นน่ะ
เราแบ่งให้ม สี่ เรียนเรื่อง
นั่นสมองมัน
คำและสำนวน
มันผสมแล้วยานอนหลับได้ไงเลย
ในเรื่องคำและสำนวนของสาระการเรียนรู้นี้ย่อยๆสำคัญไปก็จะมี
รู้สึกง่วง
ความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยที่อยู่ในเนื้อหานั้นเราก็เลยออกแบบใน
เหมือนกับอะไรนะมันไปวางยาผสมกับไซยาไนด์ใช่ไหม
ออกมาเป็นแผนการเรียนรู้ครับ ตรงนี้ตัวเลขสีแดงยี่สิบหกนี่เอาค้างไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะไป
ไปปล่อยปลายังไงล้มลงยังไง แล้วก็เก็บทรัพย์สินก็ผู้หญิงก็ช่วยคน
รันใหม่อีกทีนึงว่า ไปอยู่ในแผนการเรียนรู้ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ
เป็นนิสัยคนไงนึกออกไหม
ผมเขียนออกมาเป็นแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นฐานประกอบการใช้ห้องเรียนเสมือนจริงครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องพัฒนาการใช้ภาษาก้าวหน้านวัตกรรม แผนที่ หนึ่งทับสี่ ของหน่วยการเรียนรู้เรื่องห้องแห่งความหมายเวลาเรียนหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าที่โรงเรียนให้กำหนดให้หกสิบนาทีต่อภาคครับก็เลยหนึ่งชั่วโมงพอดีเลย ส่วนด้านมาตรฐานในการเรียนรู้ครับมาตรฐานที่ท สี่จุดหนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของภาษาหลักภาษาการเปลี่ยนแปลงพลังภาษาและรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาติตัวชี้วัดครับม สี่ถึงหกทับสอง ใช้คำและกลุ่มคำสร้างประโยคตามวัตถุประสงค์ส่วนสาระแกนกลางก็คือเรื่องคำและสำนวนครับ มัสมรรถนะครับ พอดี ก่อนหน้านี้เขาไปขยายโอกาสเกี่ยวกับการใช้สมรรถนะที่เป็นในรูปแบบนี้ให้กับโรงเรียนนะครับอาจารย์ก็เลยเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ว่า สมรรถนะที่หนึ่งการจัดการตนเองสมรรถนะที่สองการคิดขั้นสูงแล้วแล้วผมก็เลือกมาว่าอะไรที่มันจะเข้ากับสมรรถนะที่เราจะสอนในเรื่องความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยนี้ก็มีสมรรถนะการคิดขั้นสูงสมรรถนะการสื่อสารสมรรถนะการรวมพลังการทำงานเป็นทีมสมรรถนะการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืนแล้วเดี๋ยวเราจะมีประเมินอีกทีหนึ่งครับประเมินเกี่ยวกับสมรรถนะต่อมาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซื่อสัตย์สุจริต ใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงานรักความเป็นไทยแล้วก็มีจิตสาธารณะครับ สาระสำคัญครับคำเป็นสารที่ผู้เขียนเจตนาสื่อไปยังผู้ฟังหรือผู้อ่านคำทุกคำจึงมีความหมายซึ่งอาจจะมีทั้งความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยคือหมายถึงเชิงเปรียบเทียบหรือนัยประวัติ หากเลือกใช้คำได้ถูกต้องเหมาะสมตามบริบทและสถานการณ์ในชีวิตประจำวันจะส่งผลให้การสื่อสารนั้นมีประสิทธิภาพก็คือเขียนมาให้ล้อกันตาม ที่ กับตัวชี้วัดเลยว่าเขาต้องการให้ใช้คำและสำนวนได้ตรงตามวัตถุประสงค์ในจุดมุ่งหมายที่นักเรียนจะเรียนในคาบนี้เนี่ยก็คือต้องการให้ นักเรียนสามารถเอาคำและสำนวนนั่นแหละไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็เลยออกมาเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ เมื่อนักเรียนร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ห้องแห่งความหมายเกี่ยวกับการใช้คำที่มีความหมายโดยตรงและคำที่มีความหมายโดยนัยนักเรียนเกิดสมรรถนะดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง เห็นคุณค่าการใช้ความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ห้าจุดสอง เลือกใช้คำที่มีความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยสร้างประโยคได้ตรงตามวัตถุประสงค์ ตรงนี้เป็นเลือกใช้นะครับต่อไปอันที่สามให้นิยามบอกลักษณะและความแตกต่างของคำที่มีความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัย ส่วนสาระการเรียนรู้ครับมีสองอย่างที่ต้องการให้นักเรียนก็คือความหมายโดยตรงคืออะไรความหมายโดยนัยคืออะไร และผลงานที่ต้องการครับคลิปละครสั้นหนึ่งนาทีเกี่ยวกับการใช้คำที่มีความหมายโดยนัย โดยการใช้แอปพลิเคชันโพทากอนซึ่งครั้งที่ผ่านมาอาจารย์พาอบรมทำ โพทากอนซึ่งมันจะสามารถทำง่ายแล้วก็ทำได้แป๊บเดียวภายใน สองถึงสาม นาทีนักเรียนก็ทำเสร็จเลยแล้วก็คิดว่าการให้นักเรียนสร้าง แอปพลิเคชันการให้นักเรียนสร้างละครสั้นจะทำให้นักเรียนรู้ด้วยว่าเอาคำที่มีความหมายโดยนัยนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ตรงตามสถานการณ์จริงหรือเปล่า ครับ มาดูในการกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นฐานเขาจะกำหนดไว้ประมาณห้าขั้นตอนประกอบกับการใช้ห้องเรียนเสมือนจริงนะครับกิจกรรมที่หนึ่งกำหนดปัญหาและนิยามปัญหากำหนดไว้ว่าห้านาทีครับให้นักเรียนเข้าห้องเรียนเสมือนจริงเพื่อสังเกตคำที่มีความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยโดยการที่นักเรียนเข้าไปนี้ข้อที่สองครับ ครูจะนำเสนอก่อนว่าให้นักเรียนเห็น ให้นักเรียนเห็นคลิปโพทากอนที่ครูทำ ที่เป็นคลิปโพทากอนที่ชื่อว่าดาวในในอ่าดาวในร้านอาหารนั้น คือผมไม่ไม่ได้ไม่สามารถลิงก์ไปได้นะครับตอนนี้ก็คือคลิปนั้นจะประมาณว่า สองคนสนทนากันเธอดูสิว่าคนนั้นเขาเป็นดาวในร้านอ่าคนนั้นเป็นดาวเลยนะดาวของโรงเรียนเขาอยู่ในร้านอาหารมากินแล้วดาวอะไรคนนึงไม่เข้าใจนี่คือความผิดพลาดของนักเรียนที่ไม่รู้ความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยความหมายประจำคำครับก็เลยให้เสนอปัญหาตรงนี้ว่าถ้าเธอเนี่ยไม่รู้ความหมายโดยนัยของแต่ละคำแต่ละคำนะเธอจะอยู่ในสังคมได้แล้วเธอไม่จะไม่สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพครับต้องการนำเสนอปัญหาตรงนี้ให้กับนักเรียนขั้นต่อไปนะครับทีนี้ กิจกรรมที่สองครับวิเคราะห์และวางแผนครับให้กิจกรรมนี้ใช้เวลาห้านาที นักเรียนแบ่งกลุ่มด้วยความสมัครใจกลุ่มละสามคนร่วมกันวิเคราะห์ด้านปัญหาในการสื่อสารของตัวละครที่ให้ชมเมื่อกี้แหละครับ และให้อ่าและความรู้เกี่ยวกับความหมายเชิงเปรียบเทียบคำที่มีความหมายโดยนัยในห้องเรียนเสมือนจริงก็คือนักเรียนเข้าไปในห้องแห่งความหมายห้องเรียนเสมือนจริงแล้วไปดูคลิปโพทากอนที่ครูสร้างไว้แล้วและทีนี้นักเรียนลองพิจารณาซิครูก็เปิดไมค์ในห้องห้องเรียนเสมือนจริงนั่นแหละให้นักเรียนช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนศึกษาความหมายของคำเชิงเปรียบเทียบประเด็นที่สนใจโดยสามารถสืบเสาะหาความรู้ได้จากสื่อในรูปแบบแพลตฟอร์มในห้องเรียนเสมือนจริงห้องแห่งความหมายหมายถึงว่าครูใส่ข้อมูลทั้ง หลายๆอย่างไปเพื่อให้นักเรียนสืบค้น ต่อไปกิจกรรมที่สามครับการสืบเสาะหาคำตอบและร่วมอภิปรายขั้นตอนนี้ใช้เวลาสามสิบนาทีครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนแต่ละกลุ่มใช้เวลาสิบห้านาทีศึกษาการใช้คำที่มีความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัย หรือคำและประเด็นที่สนใจ ด้วยวิธีที่กลุ่มของตนเองวางแผนไว้เพื่อสืบเสาะหาความรู้จากสื่อและแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนเสมือนจริงได้แก่สิ่งที่ครูส่งเข้าไปในห้องเรียนเสมือนจริงนั้นครูเอาโปรแกรมนำเสนอ PowerPoint เกี่ยวกับความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยไว้ข้อสอบ โอเน็ต ความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยพร้อมเฉลยคำตอบรูปภาพพร้อมคำอธิบายความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยแล้วก็มี Google Search เพื่อให้นักเรียนลิงก์เข้าไป ถ้านักเรียนต้องการความรู้เพิ่มเติมครับขั้นตอนที่สองนักเรียนอ่านคำชี้แจงจากกระดาษโน้ตสีเหลืองที่แสดงในห้องเรียนเสมือนจริงนี่ครับตรงนี้นี่คือในห้องเรียนเสมือนจริงพอนักเรียนเข้าไปปุ๊บนักเรียนจะเจอโน้ตโน้ตที่เป็นคำสั่งว่าจะให้เขาทำอะไรบ้างโดยที่ ครูก็จะเปิดไมค์นะครับอธิบายให้เขาว่านักเรียนอ่านคำชี้แจงจากกระดาษโน้ตสีเหลืองเมื่อครบเวลาสิบห้านาทีตามที่กำหนดแล้วไปยังจุดเชื่อมห้องส่วนตัวของกลุ่มตนเองร่วมกันอธิบายอภิปรายประเด็นศึกษาหมายถึงว่าในห้องเรียนเสมือนจริงนั้นครูจะต้องสร้างห้องเชื่อมโยงไว้ตามจำนวนกลุ่มที่ให้นักเรียนแบ่งครูวางแผนไว้ก่อนว่าห้องนี้เนี่ยสมมติมีสามสิบสองคนหารสามหรือสามสิบสี่คนหารสามจะได้กี่กลุ่มครูก็สร้าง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 ลิงก์เชื่อมโยงไว้นะครับต่อไป ลำดับที่สามครับใช้แอปพลิเคชันโพทากอนสร้างคลิปละครสั้นหนึ่งนาทีเกี่ยวกับการใช้คำที่มีความหมายโดยตรงความหมายโดยนัย แล้วอัปโหลดคลิปที่สร้างขึ้นไว้ในห้องส่วนตัวของกลุ่มตนเองตรงนี้เนี่ย ก็คือขณะนั้นนักเรียนแต่ละคนก็มีห้องของตัวเองอยู่แล้วนักเรียนก็ร่วมกันช่วยกันแล้วก็สร้างคลิปนะครับต่อมากิจกรรมที่สี่ครับการนำเสนอผลงานขั้นตอนนี้ครับนักเรียนแต่ละกลุ่มแชร์คลิปละครสั้นที่สร้างขึ้นให้ครูเพราะอะไรครับนักเรียนจะต้องแชร์ต่างหากในที่ผ่านมาคือแอปพลิเคชันอ่า ในห้องเรียนเสมือนจริงเนี่ยของของอะไรนะครับผู้ปล่อยเราลืม ของที่เราใช้อ่ะที่โรงเรียนเราใช้ที่อาจารย์พาทำ แอปพลิเคชันอะไรนะครับ อ่า Spatial ใช่ครับ Spatial เนี่ยข้อแตกข้อข้อข้อกำหนดของเขาคือว่า ไม่สามารถที่จะโชว์แต่ละคนไม่สามารถที่จะโชว์ได้เลยซึ่งครูเนี่ยเป็นห้องใหญ่ครูจะต้องให้นักเรียนส่งมาผ่านทางอื่นก่อนแล้วครูค่อยจะเอาคลิปจากนักเรียนนั้นมาอัปโหลดให้ดูด้วยกันทุกคนครับในขั้นตอนนี้เป็นอย่างนั้นครับคือต้องการให้นักเรียนทุกคนนำเสนอผลงานของตัวเองโดยที่ครูเป็นคนคลิกแล้วเรามาดูด้วยกันว่า เขามีข้อดีข้อเสียยังไง ในขั้นตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะแชร์คลิปให้กับครูเพื่อนำเสนอผลงานของตนเองกับเพื่อนร่วมชั้นในห้องเรียนเสมือนจริงครับ ต่อมากิจกรรมที่ห้าครับเป็นการประเมินผลครับนักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันตรวจสอบผลงานของตนเองครูเป็นผู้แนะนำส่วนที่ยังไม่ครอบคลุมหมายถึงอะไรหมายถึงว่าครูแนะนำการใช้ภาษาเพราะตอนนี้เราต้องการวัดว่านักเรียนใช้คำและสำนวนเนี่ยได้ตรงตามวัตถุประสงค์กับบริบทของสังคมหรือเปล่าเขารู้จักใช้คำ คำ ที่มีความหมายโดยตรงกับคำที่มีความหมายโดยนัยได้เหมาะสมกับสถานการณ์ไหมถ้าคลิปของใครที่เขาสร้างออกมาแล้วมันดูว่ามันยังไม่สอดคล้องกับสถานการณ์นั้นครูก็ช่วยปรับเปลี่ยนช่วยปรับเปลี่ยนประโยคช่วยปรับเปลี่ยนคำที่ตัวละครพูดครับแล้วก็นักเรียนทำแบบทดสอบเรื่องความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยผ่าน Live Worksheet ครับที่ว่าครูเอาไว้ในห้องนั่นแหละ ต่อมาขั้นที่สามครับนักเรียนร่วมกันเฉลยแบบทดสอบเรื่องความหมายโดยตรงความหมายโดยนัย แล้วร่วมกันสรุปบทเรียนเพื่อเชื่อมโยงให้เห็นคุณค่าการใช้คำที่มีความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยว่าสามารถสร้างประโยชน์สถานการณ์ตามบริบทวัตถุประสงค์ให้การสื่อสารแต่ละครั้งนั้นมีประสิทธิภาพสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ครับนักเรียนแต่ละคนบันทึกภาพผลการคะแนนทดสอบก็คือใน Live Worksheet เวลานักเรียนเข้าไปสอบเสร็จปุ๊บมันจะประกาศออกมาเลยว่าเช่นเก้าเต็มสิบ สิบเต็มสิบครับแต่ทีนี้นักเรียนจะเอาให้ครูดูยังไงล่ะนักเรียนทุกคนก็ต้องแคปภาพนั้นไว้แล้วอัปโหลดลงในห้องของกลุ่มตัวเองที่ครูสร้างให้ครับก็เป็นการจบขั้นตอนในกิจกรรมการเรียนรู้ครับทีนี้ส่วนสื่อครับก็จะมี PowerPoint แบบฝึกหัดข้อสอบ โอ เน็ต รูปภาพพร้อมคำอธิบายแบบทดสอบที่มาจาก Live Worksheet ที่คนอื่นทำไว้ครับอันนี้ไปดึงของเข้ามาใช้นะครับต่อมาแหล่งเรียนรู้ก็คือของห้องเรียนเสมือนจริงที่ครูเป็นคนสร้างขึ้น ครับ แล้วก็ Google Search ส่วนการวัดประเมินผลครับสิ่งที่ต้องการวัดในด้านจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้สิ่งที่ต้องการวัดมีอยู่สามอย่างเห็นคุณค่าการใช้ความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยเลือกใช้คำที่มีความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยได้ตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็ให้คำนิยาม ในหัวข้อที่หนึ่งและสองเห็นคุณค่ากับการเลือกใช้ เครื่องมือวัดคืออะไรคือแบบประเมินผลงานคลิปละครสั้นหนึ่งนาทีเกี่ยวกับการใช้ความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยที่นักเรียนสร้างขึ้นวิธีการวัดคือครูเป็นผู้ประเมินผลงานแล้วก็นักเรียนด้วยครับที่เราจะมีขั้นตอนให้ให้ดูของเพื่อนว่าเอ๊ะเพื่อนเป็นยังไงเรามีมีการวิพากษ์วิจารณ์กันใช่ไหมครับเกณฑ์การประเมินผ่านแปดสิบคะแนนขึ้นไป ร้อยละแปดสิบขึ้นไปครับ ต่อมาข้อที่สามจุดประสงค์ข้อที่สามให้นิยามบอกลักษณะจะรู้ได้ไงว่านักเรียนสามารถให้นิยามได้บอกลักษณะได้ก็เลยมีวิธีการวัดด้วย การเครื่องมือวัดคือใช้แบบทดสอบเรื่องความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยแบบทดสอบนี้ก็มาจาก Live Worksheet ที่เราไปเอาของแหล่งของคุณครูท่านอื่นที่ทำไว้เกณฑ์วิธีการวัดก็คือถ้านักเรียนถูกได้หนึ่งผิดได้ศูนย์แล้วก็คะแนนก็จะออกมาปรากฏ เกณฑ์การผ่านก็ร้อยละแปดสิบขึ้นไปเช่นเดียวกันครับต่อมาด้านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ใช้แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ชนิด Scoring Rubric ครับวิธีการวัดวัดยังไงสังเกตพฤติกรรมเกณฑ์การผ่านร้อยละแปดสิบขึ้นไปส่วนสมรรถนะหลักครับเราประเมินสมรรถนะหลักอยู่สี่อย่างก็คือการคิดขั้นสูงการสื่อสารการรวมพลังทำงานเป็นทีมเพราะว่าเรามีการแบ่งกลุ่มใช่ไหมครับแล้วก็การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืนเพราะว่าเราให้นักเรียนใช้ เทคโนโลยีเป็นฐานเนาะเราก็เลยมีการประเมินสมรรถนะนี้ขึ้นมาแบบประเมินสมรรถนะก็ใช้ชนิด Scoring Rubric ด้วยวิธีการสังเกตพฤติกรรมแล้วก็เกณฑ์การผ่านร้อยละแปดสิบขึ้นไปครับ ทีนี้มาดูด้านแบบประเมินสมรรถนะหลักเราออกเป็นรายกลุ่มครับเพราะว่าจะได้เห็นว่าแต่ละกลุ่มทำงานออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีในหัวข้อย่อยการคิดขั้นสูงการสื่อสารการ รวมพลังการทำงานเป็นทีมการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนแล้วเราก็สร้างเครื่องมือวัดออกมาว่าต้องการหัวข้อไหนที่มันเกี่ยวข้องกับความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยของนักเรียนอยู่ประเมินผ่านไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินแบ่งออกเป็น ตามระดับน้ำหนักครับก็ลดหลั่นกันไปดีมากดีพอใช้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลของคำได้ไหมของคำที่ความหมายโดยตรงความหมายโดยนัยพัฒนาชิ้นงาน เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการนำเสนอเป็นยังไงบ้างจุดมุ่งหมายของการผลิตสื่อเป็นยังไงบ้างก็ให้คะแนนนักเรียนออกมาครับดูที่การรวมพลังทำงานเป็นทีมเข้าทำเสร็จตามเวลาที่ครูกำหนดไหมครูครูบอกให้ทำสั้นๆหนึ่งนาทีเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็วัดออกมาครับใช้เทคโนโลยีออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าครับ ต่อมาประเมินผลงานรายกลุ่มครับก็มีคะแนนให้ เกี่ยวกับความน่าสนใจการใช้ความหมายโดยตรงโดยนัยการสร้างตัวละครฉากละครการ การให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์คือคลิปของนักเรียนอะที่ใช้ความหมายโดยตรงโดยนัยสุดท้ายแล้วเพื่อนดูแล้วเป็นประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่าเราก็มีการประเมินแบบนี้ครับคะแนนเต็มสิบห้าคะแนน แล้วก็ไปแบบ เกณฑ์การตรวจผลงานนักเรียนครับเป็นรายกลุ่มครับก็สร้างเกณฑ์การตรวจผลงานนักเรียนออกมาว่ามีการเล่าเรื่องเป็นยังไงการใช้ความหมายโดยตรงโดยนัยสร้างประโยคเป็นยังไงการสร้างตัวละครเป็นยังไงฉากและตัวละครเป็นยังไงการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นประโยชน์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ค่อยประเมินร่วมกัน อีกครั้งหนึ่งครับส่วนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็เลือกมาห้าข้อซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่นรักความเป็นไทยมีจิตสาธารณะก็เป็นระดับคะแนนไปครับ เกณฑ์นี่ก็คือเกณฑ์ในแบบภาพรวมรายห้องครับ การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์จะประเมินเป็นภาพรวมรายห้องเพราะว่ากลัวจะประเมินเป็นรายรายกลุ่มนี่กลัวจะไม่ทันครับ ส่วนนี้ก็เป็นบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ทีหลังครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่ม สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ